ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนาคราชนะครับ หนึ่งล้านสามแสนบาท จะการันตีผลตอบแทนรวม เจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาท การันตีถูกรางวัลทุกงวดนะครับ แน่นอนนะ จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โดยรายละเอียดของสลากออมทรัพย์ธอสชุดนาคราชนะครับ มูลค่าต่อหน่วยหน่วยละ หนึ่งพัน บาท ฝากครบ สาม ปี อัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนด นั่นหมายความว่าตารางอัตราดอกเบี้ย หากฝากครบ หก เดือนแต่ไม่ถึง สาม เดือนนะครับ ไถ่ถอนคืนคืนได้รับเงินต้น หนึ่งพัน บาทต่อหน่วยนะครับ ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อฝากครบ สาม ปีนะครับ จะได้รับนะครับเงิน จะได้รับดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยเวลาไถ่ถอนจะได้พร้อมดอกเบี้ยก็คือหน่วยละ หนึ่งพันสามสิบ บาทนะครับต่อหน่วย จากเดิมเราซื้อเนี่ยขั้นต้นเนี่ยเราซื้อหน่วยละพันใช่ไหมแต่พอฝากครบ สาม ปีเราถอนออกมาเนี่ยได้หน่วยละ หนึ่งพันสามสิบ บาทต่อหน่วยนั่นเองนะครับระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยกรณีฝากครบ สาม ปีธนาคารจะโอนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนที่สลากครบอายุนั่นเอง ถ้าฝากไม่ครบ สาม ปีธนาคารจะจ่ายเงินต้นนะครับคืนตามเงื่อนไขข้อ ห้า นั่นเองนะครับ โดยธนาคารจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนในวันที่ไถ่ถอนสลากนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นเงินได้จากดอกเบี้ยและภาษีเงินได้จากเงินรางวัลสลากออมทรัพย์ ส่วนนิติบุคคลต้องชำระภาษีเงินได้ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรตามที่กฎหมายกำหนดไว้ เงินรางวัลนะครับ รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ สองล้านบาท จำนวน หนึ่ง รางวัลต่อหมวดนะครับ รางวัลที่สอง รางวัลละ ห้าหมื่น บาท จำนวน สี่ รางวัลต่อหมวด รางวัลที่สาม รางวัลละ ห้าพัน บาท จำนวน สี่สิบ รางวัลต่อหมวดนะครับ รางวัลเลขท้ายได้แก่ รางวัลเลขท้าย สาม ตัว รางวัลละ หนึ่งร้อย บาท หมุน หนึ่ง ครั้ง รางวัลเลขท้าย สอง ตัว รางวัลละ สามสิบ บาท หมุน หนึ่ง ครั้ง รางวัลเลขท้าย สอง ตัวของรางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ สามสิบ บาทนะครับ เลขสลากถูกกำหนดตามลำดับโดยระบบคอมพิวเตอร์ของธนาคาร ลูกค้าไม่สามารถเลือกเลขสลากในการฝากได้ ออกรางวัลทุกเดือนมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวม สามสิบหก ครั้งด้วยกันนะครับ ดำเนินการออกรางวัลทุกวันที่ สิบหก ของทุกเดือน ขอกรณีมีการเปลี่ยนแปลงธนาคารจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้านั่นเองนะครับ การออกรางวัลสลากออมทรัพย์ ธอสชุดนาคราชจะใช้เลขรางวัลเดียวกับสลากออมทรัพย์ ธอสชุดขาลเพิ่มพูน ทั้งนี้หากการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ ธอสชุดขาลเพิ่มพูนสิ้นสุดลง ให้ใช้การออกรางวัลของสลากออมทรัพย์ ธอสชุดนาคราชต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการ เงื่อนไขหลักการ ฝากสลากก็คือบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปยกเว้นบัญชีชื่อร่วมคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจก บจก นะครับ บมจ สถาบันทางการเงินบริษัทประกันภัยประกันชีวิตนะครับกองทุนรวมกองทุนต่างๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกบขกองทุนส่วนบุคคลส่วนราชการและวิสาหกิจและบุคคลที่มีถิ่นฐานอยู่นอกประเทศนะครับมีบัญชีออมทรัพย์นะครับคู่โอนเพื่อใช้สำหรับรับคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยและรางวัลนะครับ นะอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปทำการคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนาคราชหนึ่งล้านสามแสนหน่วยจะได้รับ หนึ่งหมื่นสามพัน เอ่อ หนึ่งพันสามร้อย หน่วยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย หน่วยจะการันตีถูกรางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวเลขละสามสิบบาทจำนวนสิบสามหมายเลขสามสิบคูณสิบสามก็สามร้อยเก้าสิบบาท ต่องวดนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทคูณสามสิบหกงวดตลอดสามปีนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท แล้วก็ยังถูกเลขท้ายสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขละสามสิบบาทเช่นเดียวกันจำนวนสิบสามหมายเลขเช่นเดียวกันสามสิบคูณสิบสามก็สามร้อยเก้าสิบบาทสามร้อยเก้าสิบบาทคูณสามสิบหกก็หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท แล้วก็ยังถูกเลขท้ายนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวเลขละหนึ่งร้อยบาทจำนวนหนึ่งหมายเลขนะครับ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยคูณสามหกก็สามพันหกร้อยบาทนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับหน่วยละ หนึ่งพันสามสิบ บาทคูณ หนึ่งพันสามร้อย หน่วยเท่ากับ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทถูกรางวัลทุกงวดงวดละแปดร้อยแปดสิบ บาทรวมแล้วนะนะครับคูณสามสิบหกงวดก็ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทบวก สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเป็น หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับถ้าเราเอาดึงดอกเบี้ยนะครับมาบวกกับรางวัลก็จะได้ เจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบ บาทนั่นคือการการันตีผลตอบแทนที่จะได้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการซื้อสลากออมทรัพย์ชุดนาคราชของธนาคารธอสก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตัวสลากออมทรัพย์เนี่ยนะครับของแต่ละสถาบันทางการเงินข้อดีก็คือเงินต้นไม่หายนะครับแถมได้ลุ้นรางวัลรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็แล้วแต่นะครับของโปรโมชั่นของตัวสลากชุดนั้นๆใครสนใจนะครับสามารถไปที่ ตัวธนาคารแต่ละแห่งนะครับหรือสามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับ เอ่อ ห้า นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หก นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ด นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะ เช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำ ไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ